เริ่มออกแล้วตั๊กแตนเต้นดองแดงดองแดงออกแล้ว
ใหม่ชุดใหม่เพิ่งออกวันนี้นับดูนี่จากวันที่
จักมือนี่ จากวันที่
จากออกจากไข่มาวันที่17 ทีนี้
17 ตุลา
ทอด2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์กว่าเนาะ
นับแล้ว ประมาณ2 อาทิตย์ออกเลยเพราะว่าอีพอตู้เราเอาฟักใส่เครื่องฟักเด้อนี่มันเลยออกดีออกเสมอเลยเนี่ย
2 อาทิตย์ 2 อาทิตย์กว่า พอเขาฟัก เครื่องฟักยางดีเลยออกหมดเลย
สังเกตเบื้องตัวใดน้อยๆขาวๆออกใหม่ๆ พอเขาถืออากาศแล้วเขาก็สิเป็นสีดำ ก็เลี้ยงไปอีกประมาณ
6 อาทิตย์
6 อาทิตย์ก็ได้กินก็เริ่มจับคู่เริ่มมีไข่ เริ่ม ทำเป็นเมนูได้ว่าทันทั่วไป แม่นบ่
แมน
เว้าถูกบ่นี่ถูกต้อง
ถูกต้อง
<laughs> คันผู้ใดอยากได้ตอนนี้มีไข่อยู่ประมาณ
โลกว่า
โลกลัวเด้อ
2 โลคนละ
ประมาณโล 2 โลออกแล้วค่ะกะเสียเอาซุ่มอัน
มาเอาเลย นี่ไงออกแล้วนี่
ที่บ่ท่านได้อันนี้ล่ะออกอันนี้เจ้าของเลี้ยงเอาออกมาแล้วนี่แต่ว่ากองที่กำลังฟักไว้อยู่กะเหลือเยอะแยะเกือบเป็น2
อัน
กิโลไข่นะคะ
นี่เพิ่งออกวันนี้กำลังมุ่นออก
ใครที่อยากได้ กำลังม่นออกแล้วกำลังม่นออกแล้วไข่ตั๊กแตนอีพะตู้กำลังม่นออกแล้ว
นับไปอีก
นับไปอีก
5-6 อาทิตย์ขายได้เลย
6 อาทิตย์
เดือนครึ่ง
45 วัน
เดือนครึ่งนี่คือสิได้ไข่ล่ะ
45 มื้อประมาณว่า
เอาเดือนครึ่ง
จับคู่ แล้วก็
ที่แน่นอนคือเดือนครึ่งนะ
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายเลี้ยงง่ายเด้อ เลี้ยงง่ายมากค่ะเพื่อนๆเลี้ยงง่ายมากใครที่อยากได้มารับเลยค่ะ
เดือนครึ่งเห็นเงินเลยนี่เดือนครึ่งจะโตขนาดนี้ ยางมาส่องมั้ย
เอา
นี่ถ้าเดือนครึ่งจะขนาดนี้
บัดที่นี่สิ เบิ่งซุ่มนั่นอีกพร้อม เบิ่งซุ่มเดือนครึ่ง
นี่เดือนครึ่งจะขนาดนี้ นั่นเปิดไปเลยนี่ก็ได้เห็นไง
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงเดือนครึ่ง
นั่นแหละเดือนครึ่ง
ทำเป็นเมนูได้เลยเริ่มจับคู่แล้วเริ่มจับคู่แล้วเลี้ยงง่ายค่ะใส่กรงยังสีเหลืองสีเขียวสีก็ใส่ได้ค่ะนี่บ่เป็นหยังนี่
ประมาณ อันนี้ยังบ่เดือนครึ่งซ้ำดอก 5 อาทิตย์
อันนี้ยังบ่ถึงเดือนครึ่งแม่นบ่
5 อาทิตย์5 อาทิตย์ถ้าเดือนครึ่งมันก็ต้อง6 อาทิตย์มาอันนี้ได้5 อาทิตย์เริ่มจับคู่แล้ว
5 อาทิตย์เริ่มจับคู่
เริ่มจิ๊ก
เริ่มเป็นตัวเต็มวัยเอิ้นว่าเป็นตัวเต็มวัย
แค่นั้นคนกับผู้สาวม.5 ม .6 แล้ว
ผู้สาวม .5 ม.6 เอ้ย
เยอะ
<laughs> พระใส่ซุ่มเบิ่งซุ่มไข่ตัวเต็มวัยซุ่มไข่เด้อบาดที่นี่เดี๋ยวสิพาเบิ่งซุ่มไข่เด้อค่ะ
เนี่ย
ซุ่มไข่บาดที่นี่ เอาทรายมาใส่
แต่ว่าบางทีมาบางทีสิเห็นหลาย
เบิ่งใส่
เพราะว่าโอ้อันนี้เก็บไปเนาะอันนี้เขามาใหม่
เบิ่งใส่ เอาแนะนำ
เอานี่เบิ้งอันนี้
เอาเบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้
เมื่อนี้เสียวเขาคอก
เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้เบิ่งอันนี้นี่นี่นี่
นั่นแหละ เมื่อนี้เสียวไส้เขาคอกที่ท้ายเมื่อกี้เลย เนี่ยดูไข่เขาจะข้างล่าง
อันนี้เริ่มร่องเอาไข่แล้ว มีหูกระบองกระแบง
เห็นปะ เห็นไข่ปะ
มีไข่แล้วมีไข่แล้ว
มันข้างล่างนี่แหละ นี่ ลงไปมันที่นี่เห็นไหม
เริ่มเอาไข่แล้ว พอเฮาเอาไข่จักรอบเดียวเท่านั้นละเฮาก็สิเอาโตมันไปเฮ็ดกินเพราะว่า
พอ เดี๋ยวนี้เราออกไปแล้ว
ให้มันมีไข่อยู่ในท้อง ตั๊กแตนพวกนี้จะมีไข่อยู่ในท้องเด้อนี่เด้อ จะมีไข่
เขาบอกใส่ ขายไข่เฮาไปเอา
เราจะ คือหมายถึงว่าไข่มันนี่เฮาเอาเพื่อที่ว่าเอามาเลี้ยงต่อๆ ไป แต่ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆ อยากได้กะแบ่งแจกไปได้ ขายให้ได้ แต่ว่าหลักๆ คือตอนนี้เอาตัวมันไว้ก่อน เอาตัว นี่ค่ะ เลี้ยงง่ายๆ 45 วันก็สามารถเอาไปผลิตเป็นตั๊กแตนเนื้อได้แล้ว เขาก็กินง่ายๆ กินจังซี่ล่ะ นี่ กินหญ้า กินใบตองกล้วย กินผักนางฮางหญ้าที่อยู่ในกล้วย โอ้ อันที่อยู่ในสวนเด้อ คันผู้ใดอยากได้ไข่ ตอนนี้มีไข่ ไข่นี่เพิ่นสิใส่ตู้ฟักไว้จังซี่ นี่ ตู้ฟักไว้ให้เลย บ่ได้ไปไถ่แบบนี่ ตู้ฟักนี้จะตัดอุณหภูมิเองอัตโนมัติ อยู่ในนี้เพิ่นเอาออกไปหรือยังเนี่ย โอ้ ตอนนี้อุณหภูมิตัดแล้ว เพราะว่ามันอุณหภูมิได้ที่ ไฟก็จะดับ อุณหภูมิได้ที่ไฟสิดับ มันก็เลยเสมอ บ่ต้องยกเข้ายกออก บ่ต้องยกไปตากแดดยาก นี่คือขบวนการ นี่คือขบวนการฟักไข่ นี่คือขบวนการฟักไข่ นี่นะ ถ้าใครอยากจะได้ในหนึ่งกล่องนี้ก็มีขีดกว่าๆ ขีดกับ 20 มิลพุ้นละ บรรจุให้หลายค่ะ แถม แถม แถมไปเลยค่ะ แถม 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 ใครที่อยากจะได้ก็ทำมุ้งเลี้ยงง่ายๆ เด้อ ตั๊กแตนฟาร์มครูสมอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภู 0847992287 ห่างจากอำเภอเมืองหนองบัวลำภูประมาณ 6 กิโลเมตร ถ้าออกจากหนองบัวลำภูจะไปทางโนนสังไปทางขอนแก่น มองซ้ายเลยจะเห็นมุ้งตั๊กแตนล่ายย่ายลี่ยี่เลยนะคะ ที่นี่ตัวอ่อนมันสิ เพิ่นกำลังสิเอาอาหารให้ตัวอ่อน
เขาสิเข้ากินทั้ง
เป็นตัวน้อยๆ นี่
เขาอาศัยนำ ซนนำ
อาหารตัวอ่อนก็ไม่ยาก
เอาให้ซะก่อน ไม่ยาก
ใบตองอยู่ที่สวน นั่นตัวอ่อนมันกำลังออก
นี่เขาซอยแน่ เพราะว่าเขาเข้าทั้งๆ
ซอยน้อย
เขาเข้าทั้งขาง นี่
ถามว่าตัวน้อยๆ กินอีหยัง ตัวน้อยๆ ก็กินอันนี้ละ นี่กินใบตองกล้วยนี่ละ
โอ้ย ไม่หยิบเลย
ตัวน้อยๆ ก็กินใบตองกล้วยนี่ละ
โอ้ย กินหญ้ากินไปเดี๋ยวเฮามีหญ้าเฮาก็เอาหญ้า อันนี้เฮา
ใบตองกล้วย มื้อนี้เอาใบตองกล้วย
พ่อให้เขาได้ส้นได้
เออ
นี่
นี่ใบตองกล้วยไว้ให้เขา
ไม่ อันนี้ เจ็ด น่ะ ใส่อยู่
อาหารให้ตัวอ่อนเด้อนี่เด้อ อาหาร
เฮาแหกเขาก็กินได้นี่ เฮาแหกครึ่งไง แหกครึ่ง เออ ตอนนี้เขายังบ่กินดอก แต่ว่าให้เขาเกาะ เขาอาศัยไป
เขาเกาะไว้
เดี๋ยวเขาก็กิน
นี่ตัวอ่อนเต็มเลย
เออ เดี๋ยวเขาก็กิน
กำลังออก กำลังออก อาหารให้ตัวอ่อนก็คือนี่แหละ ประมาณนี้แหละ เอาใบตองกล้วย
เพราะว่าคอกนี้เบิดก็เฮาก็สิเฮ็ดให้มันไล่ๆกันพอดี
รอบ โตขายบ่ทันได้เบิดแต่ว่าซุ่มหนึ่งซุ่มรอบแรกออกแล้ว
เฮาเฮ็ดให้มันไล่ ให้มันไล่กันพอดี
ให้มันได้มีตลอดให้มันได้มีตลอด มีตัวได้ผลิตตัวได้ตลอดอู้เต็มเลยเต็มเลยเต็มเลยเดี๋ยว
พูดน่ะเต็มเลยพูด นี่ไม่น้อยนั่นหลายร้อย
รอดูวันนี้ตอนเย็นว่าเขาจะออกมาเท่าไหร่
นี่เรากำลังออกมานี่กำลังออกนี่กำลังออกจากไข่
แต่ตอนนี้กำลังออก เฮาสิใส่เฮาสิเอาใส่อยู่ในนี่ประมาณจักมื้อนี่
แม่ไทยไว้ไหนในไข่ คือเขาออกหมดนั่นละประมาณ3
ประมาณจักมื้อ
มื้อเขาย้ายออกเลย
เอา 3 มื้อย้ายออกไปใส่หม่องใหม่
ถ้าว่าเฮากันใส่4-5 มื้อ มันติเท่าก้อนกัน
แต่ว่าของเราจะใส่แค่3 วันมันจะพอด
แค่ 3วันจะเอาออกไปีใส่กรงอื่น มันจะยังเหลืออยู่แต่ว่าเฮาเฝ้าไปใส่กรงอื่น
เฮาเอาไปใส่กรงอื่น
ถ้าเฮาไว้4-5 มื้อก็ได้6-7 มื้อค่อยสิเบิดได้นี่7 มื้อค่อยสิเบิดได้นี่
ถ้าเอาไว้จน 6-7 มื้อมันสีใหญ่ลื่นกันแห้งโพด
มันสิบ่ทันกัน
เพราะฉะนั้นเลยต้องยกไปใส่
เฮายกออก
หมองอื่นไว้อีก
เพราะว่าเฮามีกรงหลายเฮายกออก
พูนไปส่งกรงใส่กรงอื่นมันค่อยสิออกเสมอ
ถ้าเฮาไว้ถ้าเฮาบ่มีกรงเฮาไว้6-7 มื้อก็ได้
เอาไว้จน 6-7 มื้อจนออกเบิด
จนออกเบิดแต่ว่า
แต่มันสิใหญ่
ตัวนึงเขาจับคู่แล้วอีกตัวนึงกำลังลอกคราบ
ตัวหนึ่งของก็สิออก
มันสิบ่ดีมันจะกินกัน
เพราะฉะนั้นการที่สิเฮ็ดให้โตมันทอๆกันคือเอาไว้จัก3 มื้อ
3 มื้อพอ
แล้วก็ย้ายไปกรงใหม่
ย้ายไปกรงใหม่เลย
ต้องอธิบายให้ผู้ฟังเข้าใจอย่างนี้
พอกรงใหม่ถ้าเฮาบ่มีกรงใหม่ ถ้าเฮามีกรงใหม่เฮาไปใส่ด่างเขียวมัดไว้มัดปากไว้อยู่ในหั่น
โอเค
แต่ถ้าเฮาสิปล่อยไปเลยนี่
นี่เด้อ
ตายเพราะว่าหยังวะติ เฮ็ดแล้ว มันก็นั่งลอกคราบอยู่อันตัวที่ใหญ่แล้วไปกินเขาเบิด ถ้าให้เขาเสมอกันเขาสิบ่กินกันอ่ะโอเค
เอานี่เด้อบอกแล้วเด้อเทคนิคนะคะ
นี่แหละคือเคล็ดลับ นี่แหละคือเคล็ดลับเคล็ดลับ
เคล็ดลับที่ว่าทำให้มันตัวเท่าๆกันสัก3 มื้อเอาไว้สัก2
เคล็ดลับ
มื้อ3 มื้อ
เป็นหยังมันคือตายมันคือเบิดแท้เพราะว่ามันบ่เสมอกันไง
มันบ่เสมอกันเด้มันก็กินกันตัวแม่นบ่แต่ว่าเฮาเอาใส่ไว้ให้มัน
กิน
ทอๆกันแล้วจัก2 มื้อ3 มื้อแล้วเฮาก็เอาออกไปใส่กรงใหม
เพราะว่าเขาเป็น่ตัวอ่อนเนี่ยตัวอ่อนนี่
อยู่ในนั้นมัน4 ขีดกว่า5 ขีดแล้วนะน่ะอยู่ในน่ะกระป๋องละขีดเด้อเด้อกระป๋องละขีดกับ2กับ20 มิลล่ะ เพราะว่าใส่ 1.20 ขีด ใครอยากได้ก็รับไปเด้ออันนี้บอกเคล็ดลับง่ายๆค่ะ ค่ะ เราก็ยกออกไปตากแดด ยกไปตากแดดให้มันอุ่นอยู่ในนี่มีอยู่ 1.2 ขีดก็คือหมายถึงขีดกว่าๆ แต่ว่าคิดให้แค่ขีดเดียว นี่ มีเยอะเลยค่ะใครที่อยากจะได้ไข่ เออไข่ตั๊กแตนเดี๋ยวอีกจักหน่อยอีกจักประมาณ อาทิตย์2 อาทิตย์เขาก็ออกแล้วค่ะเพราะว่ารุ่นแรกที่เก็บไข่เขาออกแล้ว ที่ไข่ให้เบิ่ง ถ้าใครที่อยากจะได้นะคะ